กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัตกุทุกคน สุหมองสุบอที่ติดตามรับชมสองสาวบุไลเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดีป้าลุงทุกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปสาวบุไลเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับสองสาวบุไล มื้อนี้ เฮาลงมาสวน มาเก็บหมักเล่นพี่น้องเอ้ยเก็บหมักเล่น เก็บหมักเล่นกับหมักพริกสิไปฝาก สิไปเยี่ยม สิไปเยี่ยมอัน ป้า ป้านาง หรือว่าแม่อัน ป้าของอันทอคอมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเยี่ยมเพิ่นแล้วสิเอาอันนี้ไป ฝากเพิ่นนำ เอามะเขือเทศ เอามะเขือเครือ มันเรื่องมาหมักเล่นเนาะพี่น้องไปฝากเพิ่นนำ เพราะอันอยู่นี่ก็มีหลายกินจนบ่ไหวพี่น้องเอ้ยสุกสุกไวแท้ๆ สุกไวเนี่ยกินจนบ่ไหว ตอนนี้กำลังเก็บ เก็บไปฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ย แบ่งให้เพิ่นกินน้ำ ว่าสิไปเยี่ยมยาม ป้านางเพิ่นออกคลอดลูกใหม่นะเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าแต่เพิ่นออก มาแต่โรงพยาบาล ยังบ่ได้ไปจักเทื่อ ว่าสิไปมื้อนี้ไปกับแม่มี่สองคนพี่น้องเอ้ย ไปกับแม่มี่สองคน ตอนนี้กำลังเก็บ เก็บมะเขือ เอ้ยมะเขือเครือมะเขือเทศ หรือว่าหมักเล่นลาวเอิ้นหมักเล่นพี่น้องเอ้ย สังเกตหมักเล่นข่อย คือซุกเป็นตะหน่ายที่ซุกจนแตก มันแตกออกน้ำ แดงงามไป อันนี้ก็ได้ได้ถุงหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย เต็มถุง สิไปฝากแม่คอมก่อน บ่ได้ไปหาเพิ่นแต่เฮิงเลย บ่ได้ไปเล่นน้ำเพิ่น น้องเอ้ย มะเขือก็ได้ ได้มะเขือแน่ แล้วก็หมักเล่น เดี๋ยวเพิ่นยังเก็บหมักพริกแต่เฮาได้สองถุงเลยพี่น้อง หมักเล่นกับมะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเครือ หมักถั่วกระเบิดแต่พี่น้องเอ้ย เออมะเขือยาวเนาะกกเดียวหนึ่ง คือยาว ได้แล้วพี่น้อง สามอย่างพี่น้องเอ้ย ไปฝากแม่คอมก่อน บูเพิ่นมาแต่เวียกเพิ่นได้ยัง ไปพี่น้องไปนำกัน เก็บอยู่ให้หน้าเขาสิเลยไปพี่เลย เลยออกพี่เลยไปพี่น้องเอ้ย กำลังไปพี่น้องเอ้ย กำลังบิด เดี๋ยวมีภาพบิด บิดบิดลม ฝุ่นก็พอฝุ่นพี่น้องเอ้ย ลมสองมือ ชีวิต
รถพัน
ดินดินขี้ดินไงกุ้มกุ้มพี่น้องเอ้ย นี่ก็ประมาณสามโมงกว่าพี่น้องเอ้ย พัก อ้าเหมาะเหมาะเขามาขาย ชมบรรยากาศไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อ บูแม่คอมที่อยู่ หรือบ่ยังบ่ฮู้เลย มาคือว่าเฮาก็สิเอาของไปฝากเพิ่นละกัน ไปจอบ ไปจอบไปเยี่ยมป้านางนำ บ่ฮู้เพิ่นอยู่ไฟหรือบ่ เราหาได้ โรงเรียนเพิ่น ว่าจนหน่อยมาเรียนในนี่บ่ นั่นน่ะสามีเพิ่น กับสาวเก๋ เขาอยากขายเลยนะไอ้มันลม เขาบ่ขายค่ะ
ไปหาผัวมันเหรอ
เขาบ้านนาบอพี่น้องเอ้ย บ้านนาบอใหญ่ โอ้กระเดียว <laughs> กระเดียวออกมา งัวก็หลายหลายตามบนทาง คันล้มๆเนี่ยนี่ไผก็บ่อยากอันนั้น ใครก็บ่อยากออกเพื่อนออกซาน ลมลม ไฟอัน รถขึ้นเสียง
เจียวย้อนเจียวย้อน
ฮะ
เจียวย้อน
เราสิเข้าบ้านน้องแต้พี่น้อง บ้านสาวจอย เขาเจ้าเหน่งเพื่ออย่างหน่อย ตอนนั้นแบบเอาเอากันนะ เอาลงต่ำต่ำ
อ้าวตอนนี้ไก่งัวรอดไป ตอนนั้นเอาลงมายัดงัวออกมา ปล่อยงัว
เขาไปทางลัดตามเคยพี่น้อง พาลัดเขาอันบ้านเขาเมืองเขาเจ้า ลัดสื่อ อ้าเทือนไผนี่นะ อืม เขาเจ้าก็ยังอยู่ เนาะ เรากำลังสิเข้าบ้าน แม่น้องคอม
นี่จุดกลางถ่ายโอ้ย ผมบอก จุดกลางถ่าย ป่า
กำลังเข้าสิเข้ากล้วยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าว่าสิเอารถใหญ่มาว่ะจ้ะ คนละอย่างได้ผัว คอยขี่ตามหนทางใครได้
มึงจะที่ไหนจะต้องจอดถูกต้อง
เสียวอ่ะพี่น้องเอ้ย เสียวอ่ะเสียวเสียว โอ้ยเสียวในครัวนี่ คลามลงหาอ่ะโก้ย เย็บทั้งเอื้อยทั้งน้องพี่น้องเอ้ย อ่าเสียงแมงอีห้อง
แน่มันไม่ได้จักจัด
คันมันบ่ลมติดก็สบายอยู่ดอก นี่มันลม แม่มีว่าสิไปติดจักจันว่าซะ ลมว่าซั่นถ้าแม่ลัดไปนี่เครื่องนี่ก็ผู้ที่ฮอดเรือนแม่น้องคอม กำลังแว่นพี่น้อง กำลังสีฮอดพี่น้อง ทางในนี่เนาะเป็นตะยานเนาะ มันเนี่ยเขาจะใส่ ใส่บางทีนั่นเด้มันเป็นโนนค่ะ เขาจะใส่ ทางกลางมันเป็นโนน แท้ก็บ่ได้ไกลเด้อพี่น้องเอ้ยตลาดตลาดมา บ่มีรถหรอก เด้เรามั่งเลยได้เฮือนหลังนี้ เฮือนหลังนี้แม่ค่อมมั่งเลย เพิ่นถวายให้วัดพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังนี้ เดินเพิ่นก็กว้างกว้าง ลมๆนี่เราได้จึงอยู่ได้เนาะ อยู่ไฟ หอดแล้วพี่น้องเอ้ยหอดเฮือนเลย ไปพี่น้องขึ้น ลักขึ้นเฮือนไม่เถ่า ไปไป อ้า ป้าดพอดีสวยเข่าพี่น้องเอ้ย
คนหนึ่งเขาท้า
หนึ่งเข่าถา วะ
สบายดีพี่น้อง
หลายคนเท่านั้น
ไปเด้อโซนนางข้างในไปเด้อพี่น้องเด้อ นางข้างในหมดละ
เอา เอาอัน อันนี้ มาฝาก มีอัน มีหมักเล่นแล้วก็หมักเขือ
อ่าสุดได้ลายเด้อพี่น้องกล้องนี่
อืม
นี่ว่าพริกแน่
มันนี่ก็จังได้ก็ขอขอบใจทางสาวบัวไลพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีแนวมาตอดมันนี่จังได้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะ
เลย เลย
ยอดซับเพิ่นพุ่งๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ได้อันน่ะเอาพริก
หมักพริก
ได้ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะอยู่ดีมีแห้งทั้งผู้ที่ขี่นะผู้พามากับผู้มาหลัง
ผมพามา คนยังบ่มาบ่แม่คม
ย่างค่ำจักหน่อยประมาณสี่โมงประมาณนี้แหละ
อืม บ่
สี่โมงห้าโมงแหละประมาณนี้แหละ
เออ อืม
ให้กับไปกิน
พี่น้องเอ้ยเพิ่น
สบายดี
มาเจาะเพิ่น
จ้ะ
อ้าว
สบายดีพี่น้องค่ะ
ผมยาวเลย
<laughs> ป้าด
สบายดีแม่เฒ่าแม่ป้าค่ะ
เป็นตะแพงแท้นั่นนะ พุ่นน่ะ
ผมยาวนะลูก
เพิ่น ผมเพิ่นยาวอีดีเนาะ
ยาว
มาเจาะคนน้อย
เออว่าจะคุณน้อยบ่อ้าวอ้าวอ้าว
มาเจาะเพิ่น เจาะคนน้อย
อวยกันอวยกันใช่นะ
มาจะออกก่อนทางนี้
อวยนะ
เป็นตะแพงดีพี่น้องจักโลอันนี้นะ
สามโลหนึ่ง
อ
อืมื
ม
บ่ใหญ่นะลูก ธรรมดา
บ่ได้หายบ่ ดิ
เดี๋ยวนี้นั่นเหม็น
เอ้ยหูแท้ๆพุ่น
เออ เฮ้ยนี่มันก็คนหู้นะมัน
อืม
ลูกน้อยวิชา
บ่ คือเฮ็ดเพิ่นมาตั้งแต่มาก่อนแม่ <laughs> ให้แม่คอมเอา
ใครจะเอา ใครจะเอา
แม่คอม
แม่คอมเอา
อืม
แม่คอมเอาให้เนาะ
ตื่นตั้งแต่สามโมงเปิดว่า <laughs> เอาหลาน
แม่นแหละ
ไว้อีกนะ
อืม
<laughs> ใครดอกเลี้ยงง่าย
อืม
ง่ายนะ
สาธุนะลูกให้ง่ายๆใช่เนาะใหญ่ไว
อืม
ยิงผู้ชาย
ใช่